อะไรดลใจให้นายทำอย่างนั้นน่ะนายจะมีความหวังนะพลทหาร ความหวังในรูปแบบของสงครามที่มีเกียรติ สงครามคือการชุบตัวชั้นเยี่ยม สาม สี่
ห้ามเข้า
ขอโทษครับ จ่าแวนเทสกี้ ขอโทษครับ จ่าแวนเทสกี้
ไงใครบอกให้คุณคุยกับฉัน ฉันมีอะไรติดหน้าเลยทหาร
คุณบอก คุณบอก พรุ่งนี้ที่ชายหาด พรุ่งนี้ที่ชายหาด เราเจอกัน คุณบอกให้มาหาคุณ เมื่อผมฟื้นแล้ว คุณรู้สิ่งที่จะเกิดกับผม
งั้นคุณมากับฉัน เดี๋ยวนี้ เรื่องนี้คุณจะต้องคุยกับฉันคนเดียวเท่านั้น เพราะถ้าโชคดีเขาก็ส่งคุณไปโรงพยาบาลบ้า แต่ถ้าโชคร้ายคุณจะถูกเอาไปผ่าศึกษาชัดไหม เคนะ
ได้
ครั้งแรกที่ตายเกิดอะไรขึ้น คุณฆ่ามิมิกเหรอ
ใช่
ลักษณะมันล่ะ
อืม มันไม่เหมือนตัวอื่นร่างกายใหญ่กว่า สีน้ำเงิน
และเลือดมันท่วมตัวคุณ
ความจริงมันก็แบบนั้น
พวกมันรู้ว่าเราจะไปที่หาดพรุ่งนี้ มันคือทุ่งสังหารใช่ไหม
อ๋อคุณรู้ได้ยังไง เดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว คุณจะอธิบายได้ไหม นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ
ฉันเจอประสบการณ์เดียวกับคุณ ฉันเคยโดนและจบไปแล้วโอเค
เจ๋งเลยแปลว่ารักษาได้ต้องยังไงถึงหายล่ะ
คุณต้องช่วยฉันก่อน
ช่วยคุณอ๋อช่วยยังไงล่ะ
ชนะสงคราม ตามมาเร็วเลย
ซ่อมแซมอาวุธ ริต้านี่มันอะไรริต้าคุณมานี่ทำไมคุณต้องนัดมาก่อนแล้วนี่ใคร
เขาคือฉันก่อนเวอร์ดันเขาจะช่วยเราได้
อะไรแปลว่าเขา
ใช่
เขาตายเมื่อไหร่ที่ไหน
ตายที่หาดพรุ่งนี้
ข้างหลังฉันเนี่ยชูนิ้วไว้กี่นิ้วถ่ายสิ
ฉันจะรู้ไหมเนี่ย
โอเคแปลว่า นี่เป็นครั้งแรกที่เรามาคุยกันใช่ไหม
นายให้เขาลองอันนี้สิ
เอ้ย ยื่นอะไรมาล่ะเนี่ย
ไม่ work หรอก เขาเห็นภาพยังอะ
อ๋อภาพอะไร
ใช้ได้ยังมีเวลา
ใช่
เวลาขอโทษนะนี่มันเขาเป็นใคร คุณเป็นใคร
ฉันด็อกเตอร์คาร์เตอร์นักฟิสิกส์อนุภาค Advanced Microbiology
เขาจะเป็นอีกคนที่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ ไม่มีใครรู้ชีวภาพบีมิกมากกว่าเขานักวิเคราะห์ตัวท็อปที่ไวท์ฮอลล์
ใช่เซียนจนมาเจอริต้าเซียนกว่าตอนนี้ฉันเป็นแค่ช่างที่ประสาทหลอน
คาร์เตอร์ให้เขาดู
เออได้